สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกนะคะกับช่องแก้วพารวยนะคะ วันนี้ก็จะมาให้แนวทาง3ฮานอยเหมือนเดิมนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอท่านดูอย่างมีสติเล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ3ฮานอยของเรารอบที่ผ่านมานะคะ เมื่อวาน2ไม่มาเลยนะทุกคน ฟัน2คือไม่มานะคะ แต่ว่ามารูด0นะ มีมาเจาะ03นะคะ มา71มา71 2รอบอะทุกคนเข้าใจปะ คือเข้านะ หลุดค่ะ VIP หลุดนะคะ ประมาณนี้ นะคะ ถ้าใคร17 2รอบนะทุกคน71 2รอบ17 71 2รอบ แล้วก็ฟัน รูด0หวยเราออกเหมือนกันเห็นไหม64 64โอ้ย มารอบนี้นะคะ รอบนี้เป็นรอบวัดใจนะทุกคนรูดไปเลยนะคะ เป็นรอบวัดใจนะทุกคนนะ วิ่งรูดนะคะ3ฮานอยนะ วิ่งรูด3ฮานอยไอ วันนี้เรามาสายเนาะ ฟัน3นะคะ เจาะอะไรดี13 14 16 34 36 46นะคะ กัน ทุกคนอยู่ในสูตรอีกแล้วอ่ะ03อ่ะ กันไว้2บาทนะคะทุกคน นะวันนี้นะคะเด่น19นั่นเอง1ก็10 14 17นะคะ9ก็92 95 98ถ้าใครเล่น9ถ้าใครเล่นเด่นนะคะ ถ้าใครเล่นเด่นนะ ทำไมเราง่วงนอนอีกแล้ว วาซ่าเดี๋ยวนะคะ หาปากกาอันนี้ก่อนนะ วันนี้นะคะวันพุธเด่น1กับ9นะทุกคน1กับ9นะคะเด่น10 14 17 9 92 95 98นะทุกคน วันนี้ ฟัน3นะคะ32 36 39จริง32 36 39นะคะ4ก็40 43 47นะทุกคน16 14ไม่อยากเน้นเลยอะเน้นทีไรหน้าแตกทุกทีเลยเอาจริง จริงๆนะเน้นทีไรหน้าแตกทุกทีเลย ประมาณนี้นะคะวันนี้นะคะบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าฮานอยวัดใจนะวันนี้ ถ้าชุดเต็มอ่ะมันจะมีเลขอยู่ประมาณ15หรือ16ตัวนะคะถ้าเจาะตามตรงนะถ้าเจาะตามมานี่เลยนะคะ10 14 17นะคะ2 4 6 8 10 11 12 13เนี่ยมันเยอะไปอ่ะ ถ้าเพิ่ม17ไปอีกนะ17จะมาอีกไหมถามแค่นั้น ถามแค่นั้นนะคะว่า17จะมาอีกไหมอ่ะเราไม่ได้เอา17ใส่นะแต่ในสูตรมีนะทุกคนในสูตรมีนะในสูตรจะเจาะอยู่ที่32 32 36 39ถ้า4ก็40 43 47เดี๋ยวได้เขียนให้ดู คือเราไม่อยากบอกเยอะแค่นี้ก็เยอะแล้วอ่ะเป็นตัวเลขที่เยอะมากนะคะเป็นตัวเลขที่เยอะมาก เอาปากกาหากระดาษกันเด้อพี่น้องเด้อ คือเป็นตัวเลขที่เยอะมากเยอะมากเลยนะคะมันจะเพิ่มมาอีกหลายตัวเลยแหละประมาณนี้นะ เราก็เลยแบบวัดใจไปเลยนะคะฟัน3นะทุกคนฟัน3นะ ถ้าจะเจาะก็คือ32 36 39 40 43 47แล้วก็03 06 09แล้วก็10 14 17ประมาณนี้นะ หากระดาษก่อนเด้อพี่น้อง หากระดาษว่าเห็นเด้อไปใส่แล้วกระดาษเฮาเนาะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเขียนให้ดู คือแบบเราอยากให้นะเราอยากให้นะแต่ว่ามันเยอะไปอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเขียนให้ดูนะคะฉบับเต็มนะฉบับเต็ม ฉบับเต็มก็คือ32 36 39 03 06 09 40 43 47แล้วก็1ก็10 14 17นี่คือตัวเต็มนะ ตัวเต็มแล้วต้องมาวินกันด้วยนะอะไรประมาณนี้แบบ เอาประกันวัดใจนะคะ นี่นะคะถ้าใครมีทุนนะ ถ้าใครมีทุนนะคะเนี่ย10เลข12ตัว เลข12ตัว12ตัวแต่ยังไม่รวม16จะมี16อีกใช่ไหมจะมี16ตรงนี้นะคะ16ตรงนี้นะคะ ประมาณนี้แหละแล้วต้องมี31ด้วยนะ แบบ16อะไรเงี้ยแล้วก็31อะไรเงี้ยนะทุกคนจริง แล้วก็ต้องมี46อ่ะคิดทุกคนคิดดูสิเนี่ย แล้วก็เลยแบบนี้เลยนะคะนี่การวัดใจไปเลยนะคะ เมื่อวานนะตัวกันเราไม่ตัวฟันเราไม่มานะ ตัวฟัน2เราไม่มาเลยเมื่อวานเขาไม่มี2แต่ในวันนี้ลุ้น3นะลุ้น3กับ4นะคะวันนี้นะคะ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะคะใครชอบก็ตามนะคะใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีรวยปังๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ